ค่ะก็มาพบกัน ในช่วง ราศีต่อไปนะคะ คือราศีพฤษภหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบสาม มิถุนายน มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนนะคะ เขาเป็น เป็น หลักของชีวิตนะคะ การงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ หากคุณทำงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับเอกสารจำนวนมากๆ โดยตรงเดือนนี้ต้องรอบคอบเป็นพิเศษค่ะ ในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนร่วมงาน แต่ที่แต่เดิมไม่ค่อยจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ ในเดือนนี้จะกลับมานิยมชมชอบในการทำงานของคุณ สำหรับคนที่รองานใหม่ อยู่ในเดือนนี้เตรียมตัวไว้นะคะ มีข่าวดีๆมากๆรออยู่คุณอยู่ค่ะ ต่อไปก็เรื่องการเงินนะคะ การเงินของคุณเหมือนกับอดีตที่ผ่านมา เคยไปเบียดเบียนใครเข้าไว้ในช่วงเดือนนี้ ก็มีแต่จะเรื่องเสียเงิน แต่เป็นการเสียเงินให้คนอื่นค่ะ ด้านความรักท่านที่เป็นโสดอยู่ สำหรับคนโสดคุณมีเกณฑ์ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ ในความสัมพันธ์กับมิตรต่างเพศ ที่มีคนแนะนำให้รู้จักกันมาก่อน แล้วก็หายไป แต่ในเดือนนี้จะมีการสอน จะมีการสอนสารความรู้สึกที่ดีต่อกัน เป็นการเริ่มต้นที่ดีๆเลยค่ะ แต่ดูๆแล้วจะไม่ค่อยตรงใจคุณเท่าที่ควร คนที่คุณมองเขากลับไม่สน แต่คนที่ไม่ได้ใส่ใจเท่าเท่าไหร่ กลับเข้ามาแทนที่ เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองบ้างนะคะ อาจจะมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็น หรือเป็นมิตรที่ดีต่อกันก็ได้ค่ะ สำหรับท่านที่มีคู่แล้ว คนที่มีคู่ คนที่มีคนรู้ใจอยู่แล้วในเดือนนี้อาจจะไกลกับคนรู้ใจในช่วงต้นเดือน แต่หลังจากนั้นแล้วจะมีความรัก ความกลมเกลียวกัน ดีมาก หากคุณไม่เจ้าอารมณ์ หรือเอาแต่ใจตนเองจนไม่น่ารัก สำหรับทางด้านครอบครัว ในเดือนนี้จะมีเรื่องของการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ ไม่หนักหนาอะไรมากนัก ก็จะมีแต่เรื่องความคิดหรือ คิดมากเท่านั้นนะคะ ในเดือนนี้จะมีความคิดที่อยากจะเดินทาง ไปพักผ่อน หรือเปลี่ยนแปลงสถานที่ขอแนะนำว่าดีมากเลยค่ะ จะได้ผ่อนคลายความตึงเครียดลงได้บ้าง นอกจากนี้จะได้รับข่าวหรือจดหมายโทรศัพท์ด่วนๆ จากดูไบ <laughs> ขออภัยค่ะทางไกลมายังครอบครัวในเดือนนี้นะคะ ค่ะก็จบคำทำนาย สำหรับ ท่านที่เกิดในราศีนี้นะคะ ช่วงต่อไปก็พบกับ ราศี เมถุนนะคะช่วงนี้ก็มาพักกันก่อนค่ะขอบคุณค่ะ